แนวใส่กุ้ง
โอ้ย เฮ็ดแนวใส่กุ้งพะนะ เบิ่งดู ลาวเฮ็ดจั่งใดหั่น เฮ็ดแนวดักกุ้งติ ดักลองเบิ่งเนาะ
ดักกุ้งดัก
หามันได้กิน เบิ่งดู เบิ่ง ลาวเฮ็ด ชวนเมียออกมานา อยากออกมา คันอยู่บ้านก็ต้องไปหาเงิน คันอยู่บ่ได้บ้านน่ะ อยู่จักมื้อหนึ่งนี่ <laughs> ใจสิขาด <laughs> คันอยู่บ้านต้องไปหาเงิน คันบ่ได้ไปหาเงินต้องออกมานาซั้นตั่ว ความของลาวพู้นน่ะ หน้าหยูปูดอยู่ เฮ้ย มันผู้ฮ้ายแท้เนาะพ่อใหญ่นี่ เอา เบิ่งลาวเฮ็ดดู เอาลงไปตั้งก่อนเพียง เบิ่ง โอ้ย นั่งยองๆ ลุกบ่ขึ้น อย่ากลิ้งลงสาก็แล้วกัน ลองเบิ่ง ลาวสิเฮ็ดจั่งใด มันสิได้บ่ได้ ก็ลองเบิ่ง พู้นน่ะ <laughs> เบิ่งลาวเฮ็ดดู <laughs> โอ้ยเนาะ ผู้เฒ่าว่าตินี่ ผู้ไคแหน่ <laughs> ทักทายเอฟซีแหน่ ยิ้มๆ แหน่ <laughs> นั่นน่ะ <coughs> เก่งๆ เด้พ่อใหญ่ เก่งเบิดซุอันซุแนว เก่งเบิดซุแนว หาเงินก็เก่ง หาแนวกินก็เก่ง คันซั้นเลี้ยงเมียบ่ใหญ่ดอกลาว เงยหน้า <laughs> เบิ่งกล้องดู <laughs> เบิ่งดู
นี่เขามาหาใส่กุ้งว่าซั่น
<laughs> เห็นเขาขายก็สั่งมา เจ้าของบ่มีเวลาไปหาก็สั่ง ขอแต่ได้สั่งมา สั่งมาอย่างเดียว ทักทายเอฟซีดู
นี่มันบ่มีทันมีมือ
โอ้ บ่มีมือซั่นลาวว่า มือบ่ว่าง มือบ่ว่าง <laughs> ลองเบิ่งตั่วเนาะ เอาไปใส่แก่พู้นอีกสองหลัง ลาวเฮ็ดติ ลาวเฮ็ดดีดี โอ้ย มันผัวผู้ใด <laughs> มาถืกใจแท้เนาะ มันผัวผู้ใด ผู้ใด <laughs> อยากให้เมียมานำเนาะ มาก็ถือกล้องอย่างเดียวแล้วเมีย เฮ็ดซ่อยกันซั้น เฮ็ดจั่งใดบ่เคยเฮ็ดเนาะ <laughs> ผู้เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเอาตั่ว อิหยังก็เฮ็ดเอาเบิดล่ะลาว คันว่าไปหาเงินก็ลุกนึ่งข้าวแต่เช้า เฮ็ดเอาเบิด มาฮอดบ้านมื้อวานดังไฟให้เนาะ แล้วแต่เจ้าสินึ่งบ่นึ่งตั่ว ข้อยก็ผ้าพาดบ่าเข้าห้องน้ำไวหั้นตั่ว <laughs> บัดออกไปพู้นบ่ได้นึ่งเฮาเด้ ลุกมาลุกนึ่ง อยู่ในบ้านนี่บ่เฮ็ด ลาวเป็น ลาวเฮ็ด ลุกยก เป็น เป็น เฮ็ดเป็น เป็น ไป ออกไปท่ง ไป ออกไปท่งอยู่นั่น ออกไปก็ออกไปตั่วว่า ว่าแต่บ่พามาค่ำซั้นดอก พามาค่ำบ่ไปเด้ว่า เลยได้ออกมานำเพิ่นตั่ว เฒ่าสองเฒ่าเนาะ แนวกินก็ซื้อมาเด้ หั้งอยากมาหา ซื้อหมูก็ซื้อมาโลหนึ่งพู้น บ่ทันได้ต้อยอยู่ อยากมา เปียงอุยุอยู่นั่น หน้าแดงห้วนๆ <laughs> หน้าแดงห้วนๆ ปานคนหนุ่มพู้นเด้ลาว 70 กว่าแล้ว บ่ธรรมดาเด้ เขาก็จั่งเฮ็ดมาให้ลาวอยากใช้เนาะ โอ้ย เนาะ อันซุมเฮ็ดก็ได้ เข้าใจเฮ็ด เฮ็ดมาให้ลาวอยาก บ่อยากให้ลาวอยู่ซื่อๆ <laughs> เอา ตามนี้ล่ะพี่น้อง